อยากกอดแม่อยากกราบแม่ค่ะ อยากมีความรู้สึก ในอ้อมกอดบ้างค่ะ ที่คนอื่นเขามีมั่งว่าแม่มันเป็นอย่างนี้แม่มันเป็นยังไงอะค่ะ
ฮัลโหลครับคุณตังเงียมครับผมจากลุงแอปอีจันนะเพจลุงแอปอีจันตามหาคนนะครับผม ตอนนี้พอจะมีเบาะแสของคุณพรไหมครับ
ถ้าจะรู้จริงๆก็คืออู่รถของเฮีย อู่รถมันจะมีอีกคนนึงชื่อแดงนะคะเขาจะมาจากขอนแก่นด้วยกัน อู่พ่อทวีปนะคะจะอยู่เลย อยู่เลยไปหน่อยนึงอยู่ตรงซอยโพทองน่ะต้องถามพ่อสายอีกทีนึง
ไปส่ง ขับรถตามผมไปที่บอกแล้วก็เข้าไปเลย
พ่อจะไปรถเก๋งกับผมเปล่า
บอกผมขี่มอเตอร์ไซค์ มาถามยายก็ได้
ถามป้าก่อน แม่สวัสดีครับ แต่ผมจะมาหาคนชื่อแดงอ่ะชื่ออึ่งอ่ะ
โอ้เขาอยู่นี่แหละ
บ้านหลังนี้เหรออยู่ไม่รู้
จ้ะเขาอยู่นี่
ได้ไปสอบถามเขาต่อ
มันออกไปรับนั่นน่ะมาแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
เจ้าเหมียวเลยนะ
สวัสดีครับรบกวนหน่อยนะครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกันนะ มาตามหาคนครับ ผมมาจากรายการเพจลุงแอปอีจันนะฮะมาจากเพจอีจันลุงจัน
มาหาใครคะ
ลุงแอปอีจันผมมาตามหาคนชื่อชมัยพร คำศรีวิรักษ์ชื่อพรนะฮะที่เคยเป็นอดีตภรรยาของคุณสันน่ะ
บักสันอยู่นี่ตะกี้นะบักสัน ได้ทารถอยู่นี่ตะกี้นะ
มันเป็นสันนายทารถที่เป็นคนไทยอันที่บอก
นั่นละ
ตะกี้ละ
แม่มันอีพร
ไอ้จ้อยๆนั่นน่ะไอ้พ่อนตะกี้นะ
หนูไม่รู้จัก
อีพร
ไอ้จ้อยๆนั่นน่ะไอ้พ่อนตะกี้นะ
หนูไม่รู้จัก
อ่ะ
เป็นยังคะ
ลูกสาวเขาอีกสามีหนึ่งอ่ะอายุ26เขาจะตามหาแม่เขาบอกว่าแม่สมัยก่อนไปได้กับพ่อแล้วมาเคยมาผูกข้อไม้ข้อมือบ้านพ่อใหญ่สาย นี่โทรไปถามคุณตะเงียมคุณตะเงียมบอกว่า เขามาถามพี่แดงกับพี่อึ่งเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่าเป็นคนขอนแก่นด้วยกัน ใช่ไหมเขาแล้วตอนนี้
เขาไม่อยู่
แล้วเขาไปอยู่ไหนไม่รู้ ชื่อพรเนี่ย
ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อันนี้ไม่รู้จักเลย
เสงี่ยมแวบมาได้มานิดนึงนะว่างไหมจ๊ะว่างไหมจ๊ะ
ก็นะไม่นานเนาะจะไปได้แป๊บนึงเพราะว่ามันไม่เกิน5
ครับ
โมงอ่ะเพราะว่า
ครับแป๊บเดียวก็ได้ครับสัก10 นาทีผมอยากจะคุยเผื่อมันจะมีข้อมูลที่เจาะได้สักนิดนึงนะครับ นะรบกวนหน่อยนะรบกวนหน่อยนะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณเสงี่ยมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวคุณเสงี่ยมมา สวัสดีครับคุณเสงี่ยมครับสวัสดีครับ
ไปบ้านไม่ได้เดี๋ยว คุยอยู่บ้านภาษาแป๊บนึง
อันนี้ผมก็จะมีหาข้อมูลจากพี่เพิ่มเนี่ยว่า ก่อนที่เขาจะมาได้กับคนเนี้ยเขาอยู่กับคุณชื่อสันใช่ไหม
ใช่
มีลูก3 คน
คนโตเขาชื่อบอล
บอลผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ น้องบอลผู้ชายแล้วก็มาเป็นน้องบี
บีผู้หญิงนะ
บีผู้หญิงนี่อยู่ชลบุรีนะคะ
อีหัวหยอง
แล้วทีนี้เขาจะมีลูกอีกคนหนึ่งชื่อบูม น้องบูมคนเล็กนี่น่าจะไม่รู้ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่านะแต่เขาอยู่กับยายนะคะ
3 ที่ว่ายายที่เคยมานี่ครั้งหนึ่งอะแม่
แก มาครั้งเดียวก็ไม่ได้ถามแกอีกเลยเพราะว่าแกมาถามหาคนชื่อพรนี่แหละ
มาถามหาเหมือนกันมาตามหาลูกเหมือนกัน
ตามหาลูกแล้วนี่เราก็บอกว่าไอ้พรน่ะมันเขาหนีไปอยู่หนองคาย ไปทำงานอยู่ร้านอาหารที่หนองคายแล้วเขาก็กลับมาล่าสุดก็มาอยู่มาบ้านพ่อสายนี่แหละ
อืม
แล้วเสร็จล่าสุดเนี่ย ก็ หลังจากมีเรื่องมีราวแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะแวะไปหายายที่ตรงนี้แป๊บนึง
ครับ
ถ้าได้เรื่องแกยังไงเดี๋ยวจะโทรบอกนะคะ
ได้เลยอย่างนั้นได้แล้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะคุณเสงี่ยมขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เนาะ ดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่
ดีจ้า
ไขปริศนานะฮะเริ่มมีจิ๊กซอว์เพิ่มอีกหน่อยนะครับวันนี้ได้พี่เสงี่ยมมาช่วยนะฮะ
อยู่อุดรเนี่ยพรุ่งนี้ไปเลยขอนแก่นเลย
ถ้ารถขอนแก่นถ้ารถ
ไปขอนแก่นแล้วที่แม่ท่ารถนะไม่ใช่อะไรท่ารถโคราชเนี่ย
ฮะ
เขาทำงานนะพี่ชายมันน่ะทำงานอยู่ก็เป็นคนหาคนนะ
อ๋อหมายถึงว่าไปขอนแก่นนะ
ถ้าไปขอนแก่นนะเห็นว่าจะไปขอนแก่นแท้เหรอ
ท่ารถขอนแก่นโคราชหรือเปล่าครับ
ค่ะ
มันเป็น
บขส3อ่ะ
บขส3นะครับ พี่ชายพี่สันเขาชื่ออะไรครับผม
โอ้ไปหาไอ้เปียกน่ะไอ้คนปล่อยรถน่ะ นายท่าน่ะ
อ๋อนายท่าชื่อเปียกนะครับไปหาคนชื่อเปียกนะ
หาที่เปียกถามหาก็นั่นแหละไอ้ว่าคนเนี้ยมาไหมพี่ชายนะเป็นพี่ชายมั้ง
ครับครับครับ
ชายไม่น้องชายอะไรนี่แหละ
ครับผม
หน้าคล้ายๆกันหรอก
ครับผมแม่ขอบพระคุณมากครับแม่ครับ
ค่ะ
แม่กิ่ง
คือใครแม่กิ่งคือใครรู้
แม่กิ่งคือคนกี้เนี่ยฮะที่พี่เสงี่ยมไปหาข้อมูลเขารู้จัก คนตระกูลนี้แต่เขาจำ
คนตระกูลชมัยพรน่ะเหรอ
ไม่ใช่ตระกูลของ
ไอ พ่อนะ
คุณพิสันเนี่ยเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาบอกเขาแนะนำให้เราไปหาที่
อ่า บขส3
บขส3ที่ขอนแก่นไปหานายท่าชื่อเปียกแล้วไปถาม
คนชื่อเปียกคือใคร
คนชื่อเปียกเป็นนายท่าถ้าถามชื่อเปียกเนี่ยก็จะรู้ญาติของคุณพิสัน
สัน
นามสกุลแจ้งสว่างเหมือนกันตอนนี้เราก็จะรู้บ้านคุณพิสันที่แน่นอนอยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋อ
ตามไปเลยช้าหน่อยครับไม่เป็นไรแต่เอาชัวร์ๆแน่ๆมีของเล่นมีของเล่นใหม่
รถ
บขส.3 กระนวน
นะไม่ได้เป็นนักสืบ แต่ตามไปเนี่ยถึงบขส3เจอชัวร์เลยตามที่ป้ากิ่งบอกนะเมื่อวานที่คุณเสงี่ยมไปหาป้ากิ่งโทรบอกเราว่าไปหาคนชื่อเปียกนะ เป็นนายท่า สาย ขอนแก่นโคราชแล้วก็จะรู้ จากว่าพี่หรือน้องตาพี่สันเป็นคนไหนนะฮะเราก็จะถามต่อไปอีกนะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับตอนนี้ 50-50 นะครับ จะมาหานายท่าชื่อเปียกอ่ะอยู่ไหม
เปียกอยู่บ2นะคะ
บ.2อันนี้ฝั่งนู้นเหรอครับ ไป เขาบอกอยู่ตรงนู้นครับ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้